อีกหนึ่งจุ่มมา ทีเดียวแตกอ่ะ แตกเนี่ย โอ้โห เป็นไงล่ะ แตกไหมล่ะ เฮ้ย โอ้โห มีแสงแต่ยังไม่ใช่ครับ DMF โอ้ โอเคครับผมเปิดแค่เอาไฮไลท์เปิดเอาเกลือครับทุกคน <laughs> กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับและวันนี้นะครับเราจะมาตามล่ากันต่อนะครับกับแพ็ค ของ European Club Gardens นะครับผม เริ่มต้นที่ 2,000 ทองก่อนแล้วกันนะครับผม ขอได้สักตัวนะ รอบนี้มาช่วยผมลุ้นหน่อยครับผม รอบที่แล้วก็ต้องบอกว่าเจ็บหนักนะครับผมเสียไป900แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเติมมา600นะครับ แล้วถ้ายังไม่ได้อีกนะครับผมก็จะเติมเข้าไปอีก900นะครับผมหวังว่า แพ็คนี้จะจบนะครับผมจบที่เราเบาที่สุดหรือเปล่านะ ช่วยกันลุ้นครับผม เราจะค่อยๆนวดนะครับไปทีละ100ทองก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่104ตัวในตู้ครับผมยังไม่ได้ epic แม้แต่ตัวเดียวนะครับผม มีแต่เฉียดหน้าเฉียดหลังนะครับทุกคน ป่ะอยากได้ Paolo ครับ Paolo คืออยากได้ที่สุดเลยนะ โอ้โห เพื่อนๆเปิดแพ็คนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับคอมเมนต์ ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆ เจ็บ ไปเท่าไหร่นะครับผมเติมไปเท่าไหร่กดไปกี่ทีนะครับได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผม มาร่วมพูดคุยกันนะครับในช่อง Blitz Error ของเรานะครับ และประเดิม900ทองครั้งนี้นะครับผมครั้งที่1ครับ ไป โอ้โห ยอมใจนะครับ900กับ standard 1ตัวนะครับ5ดาว ยอมจริงครับเหนียวจริงครับพี่โค เอาละเรามัน Fighting Spirit นะครับผมเลือดนักสู้เต็มร้อยครับ เราต้องสู้ต่อครับ ไปให้สุดนะและหยุดที่หมดตรูส เอาเฮ้ยมีแสงมีแสง ต้องเปลี่ยนสีแล้ว โอ้โหเปลี่ยนเป็นสีเขียว ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสีทอง ยอมเลย โอ้โหตอนนี้ เหลือ83ตัวในตู้ครับยังไม่มีวี่แววของ epic พี่โคลืมใส่ epic หรือเปล่าครับ มันอยู่ตรงไหนครับผมกดหลายทีแล้วยังไม่เห็นวี่แววเลยนะฮะนี่มันก็จะหมดตู้อยู่แล้วนะ แทบจะหมดตู้แล้วครับผมตังผมก็แทบจะหมดแล้วนะครับเอาละ900 บาทสุดท้ายนะฮะ ไปเติมกันเดี๋ยวเจอกัน 3,000 กว่าทองมา รอบนี้ต้องได้บ้างล่ะ มา ขอเปาโลนะ มาเจอกันต่อนะมาลุยกันต่อ โอเค 3,300 ทองมาลุย ค่อยๆหยอดค่อยๆนวดไปมาทีละร้อยทีละร้อย พี่โค มา พี่โคหรือพี่เข็มเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นพี่เข็มดีไหม โธ่ พี่ตายสิโรบิน ขอเปาโลนะ อยากได้เปาโล ไป100 ทอง และเปาโลเปา เปา โอ้โหมือสนิท4 ดาวโอ้โห ผมต้องการแค่เปาโลเอ้ยโยเปาโลอยู่ที่ไหนเอ้ย ลืมใส่หรือพี่โคเปลี่ยนชื่อเป็นพี่เข้มดีกว่าเอ้ย what's up man yo พี่โกทำไมใจดำจังพี่โกทำไมใจร้ายจังขอหนึ่งตัวเปาโลได้ไหม78 ตัวที่เหลืออยู่ในตู้มันคือตัวอะไรไม่เอาตัวกากขอเป็น epic ตำนานได้ไหม เอาแล้วไงเริ่มมีกลิ่นแล้วไงโอ้ทำไมมันไม่มาสักที 2,700 ทองนี้เหมือนไม่มีค่า ได้โปรดจงมาเถอะเปาโลเปาโลจงมากันสักทีเจ็บแล้วเจ็บอีกไม่รู้ยังไงไม่ไหวใจดวงนี้ Fighting Spirit ต้องสายเลือดนักสู้สู้กันต่อโอ้ ขอเปาโลมาสู่ไอดีนี้ที่ขอ900 ทองครั้งนี้ขอเปาอ๋อ yes yes มาแล้ว และเปาเปาโลเปาโลมา เฮ้ยเสื้อขาว เฮ้ยโอ้ไม่ โอ้ my god ชาเบียลองโซ โอ้ยไม่เอา เอาเปาโลสิ ไม่เอาอลองโซไม่เอา โถเอ้ยอยากได้เปาโล มาเปาโลมา เปาโล โอ้เปาโล โอ้โห เปาโลนะมันโก้จริงๆ หมดครับ Fighting Spirit ของเรา เป็นยังไง สู้กันหยดสุดท้ายจริงๆอะ หลังจากนี้ก็ต้องพึ่งพาเพื่อนๆแล้วนะครับผม ร่วมสมทบทุนนะครับผม เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเติบโตของช่องนะครับผมด้วย1แชร์1การติดตามนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะเลี้ยงกาแฟผมนะครับก็โดเนทได้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมเนอะ วันนี้ขอเช็ดน้ำตาก่อนนะครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากช่อง Blitz Error ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม 2,400 บาทหายวับไปกับตา กะว่าจะเอาตังค์ไปนวด ดูเงียวตังค์ไปนวดดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ